ก็ในวันนี้นะครับผมผมคิดอะไรเล่นพี่เรียนพี่เรียนออกมานะครับเป็นขนาดท่อเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมปลายเป็นประมาณนิ้วครึ่งประมาณนะครับผม ก็อยากลองดูนะครับผมคลิปนี้ว่ามันจะมันจะเป็นประมาณไหนเนาะ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับช่อง บิ๊กบอส หนุ่มอิสานเหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอยู่กับโซนิกอีกแล้วนะครับผม
Okay.
ก็เป็นคลิปปั้นโซนิก อี พี สองแล้วนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมผมคิดอะไรเล่นพี่เรียนพี่เรียนออกมานะครับผมก็คือว่า ตัวนี้นะครับผม เดิมทีเป็นท่อผ่าหมกนะครับผม แต่ว่าผมอยากลองใส่แบบให้มันลั่นๆหน่อยให้ลั่นๆหน่อยแพร่ๆนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจะแพร่หรือเปล่านะครับผม ก็ มันผมจะเรียกกันว่าท่อทำลายประสาทหูนะครับผม อ่านะครับผมท่อทำลายประสาทหูที่ผมจะใส่นะมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับนะครับผมเป็นท่อใบนี้นะครับผมเป็นท่อโซนิกนี่แหละนะครับผมแต่ว่าเป็นท่อที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับผม ก็ไส้นี้ก็คือทำเองเป็นแป๊บนะครับผมเป็นแป๊บตรงเลย ตรงทะลุนะครับนี่ นะครับผมเป็นแป๊บรูเดียวนะครับผมท่อรูเดียว เป็นขนาดท่อเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมปลายเป็นประมาณนิ้วครึ่งประมาณนะครับผมโดยประมาณ เดี๋ยวผมจะมา นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนี่ น่าประมาณนิ้วไม่นิ้วไม่นิ้วครึ่งก็ประมาณนิ้วนิ้วแปดนะครับผมอ่ะนะครับผม เดี๋ยวคนอื่นนะผม โอ้ย ไก่ก็ได้จะเป็นวุ่น นะครับผมก่อนอื่นมาฟังเสียงท่อผ่าหมกกันเลยนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะนะครับผมขอบอกก่อนนะครับผมว่าเครื่องลูกนี้นะผมมันไม่ควันแล้วนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำใหม่นะครับผมก็คือได้ทำการเปลี่ยนเป็นคาบูของ เค อาร์ นะครับผมแล้วก็ไล่นุ่มหนูใหม่นะครับผม แล้วก็ไล่เป็น อี ยี่สิบ นะครับผม อ่ะเจ้าของรถฟังได้ครับผม เป็น อี ยี่สิบ นะครับผมก็คือรอบเนี่ย ใช้คำว่าค่อนข้างว่า รอบนี้เร่งได้แบบ สุดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะครับผม นะครับผมเหลือเหลือแค่เหลือเหลือแค่ตั้งวาล์วนะครับผมผมยังไม่ได้ตั้งวาล์วนะครับผมตัวนี้อาจจะมีเสียงดังของวาล์วนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ควันจะไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งให้ให้ดูนะครับผม เนี่ยดับจ่อย เดี๋ยวก็ผมก็จะเก็บพวกอ่าชุดหน้าอะไรทั้งหมดเลยนะผมเก็บไปทั้งหมดเลย พวกสายระยงระยางอะไรก็ทยอยมาแล้วนะครับผมเนี่ย ก็คืออะไรนะครับผมก็ทยอยมาแล้ว นะครับผมนี่ก็ เป็นตาน้ำตัวนี้ก็น่าจะเป็นหม้อน้ำ ซี บี หรือว่าอะไรนะผมก็เดี๋ยวค่อยแกะดูนะครับผมเดี๋ยว เรามาที่รถกันก่อน เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ นะครับประมาณนี้ ตัวนี้เวลาเครื่องร้อนนะครับผมเวลาเครื่องเย็นมันจะอยากวูบๆนะครับผมแล้วก็ อ่ามาใส่เป็นคาบูพวกนี้นะผมมันไม่ใช่คาบูสุญญากาศนะครับผมมันก็คือเร่งกระแทกไม่ได้แบบแบบนี้ไม่ได้ มันต้องค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงคันเร่งนะครับผมอ่า ประมาณนี้ นะครับผมอ่ะดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนิ่มๆนะครับผมตัวนี้ก็คือไม่มีควันเลยนะผมจะสังเกตได้เลยนะผมว่าไม่มีควันนะครับผม อ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าผมจะตัดเสียงลงอีกนะผมเพราะว่า กลัวว่ามันจะติดเหลืองหรือว่าติดแดงเนี่ยนะครับผมเพราะว่าเสียงรถมัน ก็ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนเป็นท่อ ที่เป็นท่อทำลายประสาทหูนะครับผม อ่าทำไมถึงเรียกว่าท่อทำลายประสาทหูนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียง นะครับผมแต่ว่าท่อใบนี้ได้ยินเสียงแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ก็เป็นประแจเบอร์สิบนะครับผม ห่อนดูนี่ อุ่นๆนะครับผม เป็นประแจเบอร์สิบแล้วก็ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะได้เก็บงานอีกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องตั้งวาล์วอีกแต่ว่าถ้าถามว่าผมทำตอนกลางคืนเลยได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่ว่า ผมก็อยากเวลาทำอะไรนะผมก็อยากลงคลิปให้ด้วยนะครับผมแต่ว่า มีแค่ตัวคาบูนี่แหละนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ลงเพราะว่าผมใช้เวลาไล่ไปเรื่อยๆนะผมไล่ไล่จนกว่ามันจะได้นะผม แล้วก็น้ำมันที่ไล่นะผมก็ย้ำอีกทีนะครับผมเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมเติม อี ยี่สิบ เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าใส่อย่างอื่นได้ไหมก็ได้นะผม แต่ว่าน้ำมันจอดหนานะครับผมถ้าไปเติมน้ำมันตัวอื่นนะครับผม หรือไม่ก็บางเกินไปนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อทำลายประสาทหูใบนี้เลย ใส่ได้ปะวะ ก็เอาไว้ขับเล่นนะผมจะไปขับแบบอะไรมากมายนะครับผม ก็อยากลองดูนะครับผมคลิปนี้ว่ามันจะมันจะเป็นประมาณไหนเนาะท่านผู้ชม เจ้าของรถสิสิ สิมึนอยู่บ่เนี่ยเอาว่าลองใส่ท่อดังๆนะครับ มันก็เป็น challenge นะครับผม อ่า ก็ ตัวนี้นะครับผมหูจะไม่ตรงเท่าไหร่ก็ต้องเยื้องใส่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวน่าจะได้ลองเวียนตัวด้านในนะครับ ลืม เนี่ย อ่านะครับผมทรงก็จะประมาณนี้นะครับผมโอ้ทรงมันโคตรได้เลยนะครับผมผมว่าท่อทรงสวยนะเพราะว่า มันก็เป็นปลายอ่าเป็นปลายกลวยนะผมที่เป็นจุกไทเทนะครับผมก็โอ้ สวยดีนะผมเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยนะผมแต่ว่าเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะผม ก่อน อ่ะนะครับผมก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับผมทรงท่อ ดูไกลๆก็ ด้านหน้าก็ผมว่าสวยนะครับ เออทรงมันได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงกันเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะไม่เบิ้ลแรงนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าท่อมันน่าจะดังละ อ่ะ นะครับ โอ้ ก็คือลั่นมากนะครับผมโอ้ ลั่นลั่นลั่น เราจะดูอัตราเร่งนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเตือนเบาให้มัน แน่นนี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นคาบูเคเหลี่ยมไอ้คาบูเคอาร์นะครับผม นี่นะครับผม ก็คือไม่มีควันออกเลยนะผม ก็เสียงประมาณนี้ครับผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองขับให้ดูนะผมสักนิดนึงนะครับผม อ่ะนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่อทำลายประสาทหูเดี๋ยวดับรถไปก่อนนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามกันใน อี พี หน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดเรื่องเครื่องนะครับผมในอีกคลิปหน้าก็แล้วกันนะผมคลิปนี้เรามาทำเล่นๆดูนะครับผม สรุปก็คือเสียบหูนะครับผม อันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม